โกนไปตามทิศทางของเส้นเส้นขนเนาะ ทุกครั้งอ่ะเราจะต้องให้มันเปียกใช้โฟมใช้มือใช้ ในโฟมโกนหนวด
เมื่อเช้าทำของพี่ชื่อพี่อะไรนะที่เขาตัดผมที่อาจารย์ตัดให้ที่เขามีแผล
ไม่รู้ชื่ออะไร
ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนิ่มเลยโกนแบบปื๊ดเดียวออก
ไอ้ที่เธอซื้อมาเหรอ
นี่ว่าพี่เขาไม่เหมาะมันเล็กพี่เขาเหมาะทรงเนี้ย
ไม่ไม่ของอาจารย์
เพราะว่า ไอ้ข้างนี้ของลึก
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเขาแพะนะ กอดสายยันเอาไว้เนาะ กอดสายยันเอาไว้
จากค่ะ
สายยันอะไร
สัญญาป่ะคะ
ไม่แสดงว่ารู้จักอยู่
อันนั้นคือเช็คเหรอคะ
มันแห้งไป คือมันดูว่ามันแห้งไปไหม มันแห้งไปก็ทาให้มันเปียกๆหน่อยเนาะ
อืม
โกนตามเส้นขนนะครับ
แล้วฟังคนเหรอ
หมายว่าทิศทางของโน้ตของเขาอะเนาะ กระดาษไม้แผ่น
กระดาษ
ทิศทางของเขาอะ ว่าขึ้นไปทางไหนเราก็โกนไปตามนั้นเลย โกนลงโกนลงโกนลง นี้ฝั่งนู้นอาจจะไม่ถนัดก็ต้องมายืนด้านนี้นะครับ ยืนด้านนี้เพื่อที่จะโกนไปตาม หรือจะใช้วิธี โกนลงไปโกนลงไป อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวก นี่พอโกนไปแล้ว พอโกนไปแล้วเนี่ย อาจจะยังไม่เกลี้ยงนะครับ มีจะมีตอตอเราโกนไปรอบแรกเนี่ยมันเหลือตออยู่ถ้าจะให้เกลี้ยงเราก็ต้องมีการซ้ำ ในการทาซ้ำเนี่ยจะต้องทา โฟมโกนหนวด เพื่อให้มันเปียกก่อนตอนนี้มันแห้งอยู่นะครับ โฟมโกนหนวดเนี่ยบางที เราเราซื้อมาใหม่ๆเนาะ มันมีแต่ฟอง อ่า พอเรา มันจะแห้งมันจะแห้งมันก็ต้องมีการเอาน้ำเข้าไปผสมนิดนึง นะผสมน้ำนิดนึง เพื่อให้มันเหลวอะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพอใกล้ๆหมดกระป๋องเนี่ยก็ข้นไปอีกข้นมีแต่เนื้อครีมก็ต้องเอาน้ำเข้าไปช่วยนะบางทีสังเกตดูถ้าลองใช้ดูอ่ะลองใช้ดู ใหม่ๆมีแต่ลมลมเยอะ แต่พอใกล้ๆหมด
คนอื่น
ข้น ครีมต้องใช้น้ำช่วยอ่ะทีนี้เราก็จะอ่า นะครับ ถ้าเราไม่ไม่ทาเราก็จะใช้ครีมใช้ ทาครับ อันนี้ก็ได้นะครับนี่คือเป็นเป็นคู่กันทากดหนวดนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราไม่เลอะมือเรานะครับก็ทาไป ทาให้ทั่ว หนวดเขาเนาะ เรียบร้อย ทีนี้การย้อนนะครับการย้อนการย้อนเราจะ ดึงย้อนเส้นขนนะครับ เราลากแล้วมือเราดึงให้ดึงหนังให้ตึงนะมันจะได้ง่ายนะครับดึงให้ตึงนิดไม่ได้ไปกดนะครับแค่ดึงให้ตึง แล้วก็ วางมีดเบาๆ ถ้ามันโกนแล้วมัน อ่าลื่นมือเราก็ไปได้นะแต่ถ้ามันสะดุดบางทีเป็นหนวดเยอะๆอ่ะ มันติดติดก็อย่าลากนะครับถ้าฝืนอาจจะมีเลือดออกได้ เราต้องรู้น้ำหนักมือเราว่าเราเราลากขึ้นมาเนี่ยมันได้ไหมแต่ถ้าลากได้มันไม่ติดขัดเราก็ลากไปแต่ถ้ามันติด เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนทิศทาง จากที่เราขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องมีการเฉียงมาจากด้านข้างแทนอะไรเงี้ย อ่า เออ คือต้องต้องอ่า สังเกตจากน้ำหนักมือเราเนี่ย เราลากมาถ้ามันสะดุดนะครับสะดุดปุ๊บก็ให้รู้เลยว่า อย่าอย่า
อย่าฝืน
อ่าอย่าฝืนบางทีหนวดเขามันเยอะมันแน่น ถ้าหนวดบางๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหา หนวดเยอะประมาณเหมือนเหมือนแขกเนาะ อ่านี่เราเฉียงมาจากด้านข้าง อันนี้หนวดเขาบางมันก็เลยย้อนได้ตรงๆได้เลยแต่ถ้ามันย้อนไม่ได้เราก็ให้เฉียงมาจากด้านข้าง
จริงๆมันมี GoPro ดีนะบอ
อืม
โอ้โหไม่ไหว GoPro
คืออะไร
มันเป็นกล้องอีกอีกแบบหนึ่งรุ่นหนึ่งอะค่ะมันเป็น
กล้องอาจารย์
GoPro
คือมันไว้สำหรับถ่ายอย่าง
คือ
ถ่ายโดยเฉพาะเลยอะ
เดียวอะ มันจะเลนส์กว้างมากเลยอาจารย์มันจะเห็นทุกมุมเลยอะ
ไม่ได้
แต่มันแพง
แล้วอาจารย์ใช่ไหมมือเราอย่างเงี้ยมือหนูอะเคยแบบ
เดี๋ยวนี้
ให้ลูกถ่ายอะ
อืม
ไม่มีเครื่องสั่นไหวเลยมันแบบ
นิ่งเลย
นิ่งเลยค่ะ
อ่ามันสำหรับ
มืออาชีพ
ถ่าย
มันมันเปิดโหมดเป็นแบบว่ากิจกรรมอะสมมติ
อืม
ที่เราเห็นในพวกนักกีฬาไปวิ่งแบบปั่นจักรยานแล้วเป็นภาพมุมเลนส์แบบนั้นอะเลนส์วายอะ
อ๋อ
รถมอไซค์อะรถมอไซค์ที่เขาติดกล้องอะ
เออ
อ่
ติดแบบเนี้ยมัน
อ่า
า
นิ่งมากเลยอะ
ที่ภาพชัดๆอะเขาจะใช้ว่า GoPro มันก็มีหลายรุ่นนะ
นี่กันหน้าเนี่ยกัน
ไม่แพงแล้วนะ
เออ
หน้า
เออแล้วมันเสถียรแบบ
ตอนนั้นต้องหมื่นกว่าก็ไม่ไหว
เก็บ ไม่ไม่ไม่ถึงแล้ว
ไม่นี่จ้ะ แล้ว
ไม่ถึงแล้ว
เดี๋ยวไป
ตอนนี้ไม่แพงเท่าเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อน
แล้วมันเบาพอถือแค่เนี้ยมันเบามากเลยอะ
อืม
แต่นี่ก็ขี้เกียจเพราะอะไรมัน ขี้เกียจมาตัดตัดในมือถือ
โถเอ้ยลูกเธอ ไม่มีเวลาทำขนาดนั้นหรอก
อืม อืม
เราเข้าใจ
ตอนนั้นอยากทำยูทูบ
อืม
จารย์แต่หนูว่านะอาจารย์
อืม
คือ บางคนเขาบอกว่า แบบถ่ายแบบว่าเป็นบางแบบตอนเสร็จแล้วทำอะไรเงี้ยแต่หนูอะคิดว่าคนอะอยากดูอาจารย์สอนแบบเต็ม
อืม คือดูขั้นตอนอะไรเงี้ยนะ
ๆใช่ค่ะ เพราะอาจารย์เป็นอาจารย์อยู่แล้วก็คือจะอธิบายไปในตัวแบบเหมือนเป็นเป็นอยู่แล้วอะก็คือจะอธิบายไปอยู่แล้ว ยิ่งเราสอนละเอียดคนดูเราจนจบเรายิ่งได้เงินสองก็คือคนดูจนจบเนี่ยเขารู้ว่าเราเก่งจริงเขาก็อยากมาเรียนอีก
คือคือถ้าเขาอยากเรียนเขาก็จะมา
บางคน ใช่ค่ะ คนบางคนกว่าจะตัดสินใจมานี่คือแบบว่าดูจน
คือคือดูหลายรอบ
ดูหลายรอบโทรถามรายละเอียดกว่าจะมาได้นี่ความรู้สึกเรา คนที่แบบ อืม
เอาผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดเนื้อ
ที่ฉัน
นี่ก็ได้เอาเอาเอาน้ำเย็น ที่ใส่ขวดจากนั้นเอามาด้วย ที่แช่ไว้นะมาแช่ผ้าน้ำเย็น ที่ผนังเนี่ยที่ที่ตั้งไว้เออตั้ง ไม่แน่ใจ